สวัสดีครับ
และสักการะอัฐิผู้เสียสละ
พร้อมนะสวัสดีครับ
ภายในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปแล้วนะ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
พันเอก
คะ และในเวลา
พิเศษสุวรรณจินดา
12:45 นาทีค่ะ
เกาหลีรุ่น 3 เวียดนามรุ่น 1
จะเป็นการประกอบพิธีวางพวงมาลาซึ่งในการ
ครับ
นะ
ไปมาหลายสมรภูมิเลยใช่ไหมครับ
นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
อยู่ใต้ 15 ปี
ครับ
ให้
ไป
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็น
เกาหลีพร้อมกับ เกียงศักดิ์ชมานันท์
ครับ
ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลา
แล้วตายไปหมดแล้วชเวงยังเจริญ
ในเวลาประมาณ 14:30 นาทีค่ะ
สยุดเกิดผล
ต่อจากนั้นนะคะ
พรธนภูมิฉลาดฮิรันสิริไปเกาหลีรุ่นเดียวกัน
ก็จะเป็น
ไป
ขออนุญาต
นะคะการบรรเลงเพลงนะคะ
เวียดนามก็ไปกับอาทิตย์กำลังเอก
ตอนนี้นะคะในช่วง
โอ้
อาทิตย์เป็นพันตรีผมเป็นร้อยเอก
เวลาที่รอนะคะ ในลำดับพิธีการเราก็
ครับ
ไปเวียดนามรุ่นหนึ่งไปเวียดนามรุ่นหนึ่ง
จะมา เรียนเชิญทุกท่านรับฟังการบรรเลงเพลงจากวงดุริยางค์
ครับ แล้วตอนนี้ขออนุญาตถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านรับฟังได้
96
96
เลยค่ะ
แต่ยังมาทุกปีนะครับ
ทุกปีฮะ
ถ้ายังไหวก็คือยังไงก็มาทุกปี
มันต้องหายใจเข้าไว้ครับ
ครับ
ถ้าไม่หายใจก็ตาย
ครับ แล้วไปมากี่มาสองสมรภูมิใช่ไหมครับ
สองแล้วก็ไปช่องช้าง
โอ้
แล้วก็ไป ที่นครศรีธรรมราชไอ้ นพิตำ
ครับ
โรงเหล็กนพิตำ
ครับ
นครศรีธรรมราช
ครับ
แล้วก็ไป เขาค้อ
ครับ โอ้ไปมามีอะไรฝากถึงทหารรุ่นหลังบ้างไหมครับรุ่นน้องๆรุ่นที่กำลังบรรจุหรือรุ่นที่กำลังบรรจุไปแล้วครับ
ก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ย ยึดมั่นในคุณธรรมศีลธรรมและสัจธรรมขอให้ทุกๆคนเนี่ย รักชาติบ้านเมืองพระมหากษัตริย์
คนแรกมา
<laughs>